สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาเดินชมมวยนะครับ
ก็
เพราะว่า
เรียนท่านผู้จัดการแข่งขัน
หลานสาวมา ชิงแชมป์นะครับ เป็นมวยภูธรนะครับ
และท่านผู้มีเกียรตินักแข่งมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
มวยชิงแชมป์ของ ภาคใต้นะครับ ในน้ำหนัก
ก็มวยคู่ต่อไปนี้นะครับเป็นการชิงแชมป์
20 กว่ากิโลกรัมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
มวยหญิงนะครับรุ่น 20 ปีครับ ของสมาคมกีฬามวยแชมป์ภาคใต้นะครับ
สนามมวยชั่วคราวนะครับ
ก็นักมวยทั้งฝ่ายแดงครับ
วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ก็ยังดีที่ฝนหยุดง่ายนะครับ
ไปชั่งน้ำหนักเมื่อตอนเช้าครับทั้งคู่นะครับได้ 21 กิโลกรัมนะครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งหลานผมจะขึ้นชกชิงแชมป์นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
ทวี สอทวี ครับก็
ตอนนี้เรามาถึงด้านในกันแล้วนะครับ
ขอแนะนำนะครับกรรมการ ที่ขาดบนเวทีนะครับ ท่านอาจารย์วีระชัยนะครับเพชรดังครับ
เดี๋ยวเราไป ทางฝั่งแดงนะครับ
แล้วก็กรรมการ แล้วก็ ท่านน้องชัยนะครับของค่ายชชนะชัยนะครับ
นี่คือนักมวยฝ่ายแดงนะครับ
รองประธานจัดอันดับนะครับของสมาคมนะครับแล้วก็ผม
เพชรทวีสอทวีนะครับเป็นหลานของผมเองนะครับ
บังเสกเพชรน้องกินนะครับประธานจัดอันดับของสมาคมมวยแชมป์ภาคใต้นะครับ
วันนี้ผมจะมาถ่าย คลิปให้ชมกันนะครับ
แล้วก็กรรมการอีกท่านหนึ่งครับ
เพราะว่าเป็นการ ชกชิงแชมป์ว่างนะครับ
น้องบอยสธนากรนะครับกรรมการของสมาคมครับ
เป็นมวยเด็กนะครับ เดี๋ยวเราคอยชมกันนะครับว่า
ก็ ติดตาม
มวยคู่นี้
ชมนะครับมวยคู่ชิงแชมป์มวยหญิง
จะมันไหมนะครับ
27.5 กิโลกรัมได้นะวันนี้ครับ
เดี๋ยวคอยชมกันนะครับ
มอบพวงมาลัยในคู่นี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านสจ.สุชาติพงศ์วัฒนานนท์ด้วยครับ นะครับท่านเป็นสจ.ที่ให้การสนับสนุนตลอดเลยนะครับหรือ
ก็ มีท่านสจ.ขึ้นมาคล้องพวงมาลัยให้นะครับ
ที่เราเรียกกันว่าสจ. เดี่ยวนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตผู้ที่เล่นด้วยนะครับท่าน นะครับ ขอเชิญนักมวยสองคนเลยครับ มวยด้วยนะครับ
เป็นการชกชิงแชมป์ว่างนะครับท่านผู้ชม ฝ่ายเราอยู่ฝั่งแดงนะครับ ผู้ชกก็มาจากสงขลานะครับ
ถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกันครับ
เสียดายที่อยู่ด้านหลังนะครับ นักมวยหันหน้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราคอยชมการชกกันนะครับ
ครับ นะครับเดี๋ยวท่านจะมอบเข็มขัดให้กับผู้ชนะนะครับและมีถ้วยรางวัลด้วยนะครับถ้วยรางวัลสำหรับแชมป์ด้วยนะครับวันไม่ครูสวยงามด้วยนะครับคู่นี้นะครับ
ตอนนี้ชมการไหว้ครูกันก่อนนะครับ คอยดูนะครับว่านักมวย
ครับก็มาถึงมวยคู่ที่
ฝ่ายเราจะไหว้ครูสวยแค่ไหนนะครับ
4 ของรายการศึกรวมพลร่วมใจศิษย์เก่าวันเกษียณอายุราชการ ท่านผอ.ไพร่พลประสิทธิ์ คู่นี้เป็นคู่ที่ 4 ครับแล้วก็เป็นคู่ชิงแชมป์ว่าง นะฮะแชมป์ยังว่างอยู่นะครับรุ่น 27 กิโลกรัมของสมาคมมวยแชมป์ภาคใต้ ฝ่ายแดงเพชรทวี ส.ทวีนะครับก็ วันนี้ถือว่าเป็นเจ้าที่ลูกที่ นะครับเป็นนักมวยเจ้าถิ่นนะครับส่วนน้ำเงิน เป็นมวยเล็กๆมวยหญิงนะฮะ
ถึงจะเป็นต้นกล้ามวยไทยนะครับแต่ก็
น่าจะสนุก หลังจากนี้คู่ที่ 5 นะครับเตรียมพร้อมไว้เลยมนต์ดำจอเอสพียิม
การไหว้ครูก็จะได้รับการฝึกสอนมาอย่างดีนะครับ
นะครับกับนพเก้า
เด็กๆทุกคนก็จะไหว้ครูเป็นกันทุกคนนะครับ
สิทธิ์โถแก้วครับ วันพรุ่งนี้อย่าลืมไปเปรียบมวยกันด้วยนะครับสำหรับท่านหัวหน้าคณะทุกท่าน
แล้วก็จะไหว้ครูสวยด้วยนะครับ
พานักมวยไปเปรียบกันได้ที่จังหวัดตรังนะครับที่ วัดเกาะมะม่วงโดยท่านผู้ใหญ่สมชายอินทวงศ์นะครับท่านเชื้อเชิญมาไปยังหัวหน้าคณะทุกสำนักทุกพื้นที่ครับใครที่มีเวลาก็สั่งไปเปรียบมวยได้ เริ่มแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปนะครับเริ่มแต่เวลา
ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับก็ยังมีฝ่ายแดงฝ่ายเรานะครับ
9 โมงเป็นต้นไปที่
ที่ยังไหว้ครูอยู่นะครับ
วัดเกาะมะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ส่วนวันมะรืนนะฝากรายการมวยดีๆรายการมวย birthday ท่านพันตำรวจโทชัยวัฒน์หินจันทร์ นะครับหัวหน้านวพ ทุ่งนุ้ยจังหวัดสตูลนะครับ ในศึก birthday พันตำรวจโทชัยวัฒน์หีบจันทร์ที่สนามมวยเกียรติเจริญชัยอำเภอละงูนะครับในวันอาทิตย์ มวยเริ่มชกตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานะครับธนดลน้ำดื่มหมี77ขึ้นทำศึกคู่เอกกับดีเซลเล็กฐานทัพเรืออะคาเดมี่แล้วตามด้วยเพชรไฟทองสจเล็กเมืองนนท์กับสิทธิชัยสเดชพันธ์ครับเป็นคู่รอง ยอดขุนทัพดาบสงทางหลวงกับเดชพานุสพงษ์อมร สิทธิชัยสเดชพันธ์กับเสเพชรสพงษ์อมรครับน่าสนใจน่าติดตามครับคู่มวยฟอร์มสดทั้งนั้นครับ ที่กำลังได้รับไว้ดูนี่คือเพชรทวีสทวีนะฮะ ลูกศิษย์ของคุณทวีทองใหญ่ คืนนี้เรามีรางวัลพิเศษหลายรางวัลเลยทีเดียวนะครับไหว้ครูสวยก็เป็นหนึ่งในนั้น ดูเดือด นะถ้วยดูเดือดมอบสองคนเลยเพราะว่าคนเดียวทำให้ดูเดือดไม่ได้ นะฮะถ้วยมารยาทดีก็มีนักชกยอดเยี่ยมอะไรต่างๆมีหลายถ้วยเลยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะที่สำคัญนักชกทุกคู่นะต้องชกให้เต็มที่ครับ
ตอนนี้ไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับ
ใครจะคว้าเข็มขัดเส้นแรกในชีวิตไปครองก็เดี๋ยวรู้นะฮะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า
เข็มขัดนี้ก็ถือเป็นเกียรติประวัติ
คู่นี้ ยังไม่เคยมีเข็มขัดนะครับ
นะฮะเป็น
เดี๋ยวดูกันว่าใครจะได้เข็มขัด
เขาเรียกว่าเป็น กำลังใจ
คว้าเข็มขัดไปครองนะครับ
สำหรับบันไดขั้นต่อไป กรรมการผู้ตัดสินบนเวทีครับกรรมการวีรชัยเพชรสนั่นนะครับ ชุดนี้จากเพชรเมืองตรัง นำโดยท่านสนั่นพระสุขครับสมคิดศรีอ่อนสัญชัยสวัสดี วีรชัยเพชรสนั่นและก็กรรมการจักราชัยนุรักษ์ ชุดนี้มากัน5ท่านด้วยกันครับ เอาละครับยกที่1เริ่มแล้วครับมวยคู่ชิงแชมป์
ยกที่หนึ่งเริ่มแล้วนะครับ
ว่าง 27 กิโลกรัมของสมาคมมวยภาคใต้ครับ
ชกกันใน
ฝ่ายแดงคือเพชรทวีสอทวีครับน้ำเงิน
น้ำหนัก 27 กิโลกรัมนะครับ
น้ำทิพย์มวราทิพย์
ระหว่างเพชรทวีสอทวีกับน้ำทิพย์วราทิพย์นะครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับร่างกายก็ สูสีนะครับใกล้เคียงนะครับแต่ว่าฝ่ายเราจะตัวเล็กกว่านิดนึงนะครับ
คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับแชมป์ยังไม่ได้เป็นของใคร
ชิงแชมป์ว่างของภาคใต้นะครับ
แชมป์ยังว่างอยู่ใครชนะเอาไปเลยครับเข็มขัด
ใน มวย ต้นกล้ามวยไทยนะครับ น้ำหนักน้อยๆนะครับท่านผู้ชม
ฝ่ายแดง โอ้ แต่งตัว คล้ายๆกันนะครับ
ยกแรกก็เหมือนหนังชีวิตนะครับ
สำหรับบรรดาแฟนมวยหรือว่าบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
มวยก็
ให้สังเกตตรงนวมนะครับ
ชกห้ายกก็จะยังไม
ใครอยู่ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับสังเกตจากนวม
่เดิน อะไรมากมายนะครับ
นวมจะเป็นตัวชี้ชัดว่าอยู่ฝั่งไหน
ก็จะดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนนะครับ
บางทีดูไปดูมาได้สับสน โอ้จังหวะสองดึงสวยเดียว เพชรทวี
ต่างคนต่างก็มีชั้นมีเชิงนะครับ
โอ้ดึงจังหวะสองสวย โอ้โห โอ้ลื่นครับลื่น หมดยกแรกครับ
หมดยกแรกนะครับหมดยกที่หนึ่งนะครับ
หมดยกแรก ก็ถือว่าออกรสออกชาติกันพอสมควรเลยทีเดียว นะครับ คู่ต่อคู่เท่านั้นเองนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่สี่
ต่อไปเป็นยกที่สองนะครับ
คืนนี้ก็เกือบ20 คู่แล้วครับ ยกสองของมวยคู่ชิงแชมป์มวยแชมป์ภาคใต้รุ่น 27 กิโลกรัมนะครับ
ยกสองนะครับของมวยคู่ชิงแชมป์น้ำหนัก
เพชรทวี
27 กิโลกรัมนะครับของ
แดงน้ำเงินน้ำทิพย์
แชมป์ว่างมวยแชมป์ภาคใต้นะครับ
เพชรทวีนี่เปิดเกมตลอดครับ เพชรทวีเปิดศึกตลอด ล่างขึ้นบนบนสลับล่างอย่างนี้ครับเข้าไปตลอด
เพชรทวีเตะ
เตะขวา
ต่อยเลยนะครับ
เตะขวา ถีบซ้าย เอาแล้วหมัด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  ย้ำเข้าไปเอายังไงครับน้ำทิพย์น้ำทิพย์ยังไม่ออกจากมุม น้ำทิพย์ยังไม่ออกจากมุมนี้โต้เลยครับ โอ้หมัดนี้เลย
ฝ่ายน้ำเงินร้องไห้แล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ้ ล่างขึ้นบนบนลงล่างเลยหมัดเลย
ฝ่ายน้ำเงินร้องไห้แล้วนะครับ
โอ้ดูครับ
ไว้ก่อนหน้านี้เพชรทวีสอทวีฝ่ายแดงเรานะครับ
ผู้หญิง
ไปชกชนะน็อกผู้ชายมานะครับ
ต้องนับแล้วครับ
ครับ ได้หนึ่งนับแล้วนะครับ
นับแล้วยกสอง
ได้หนึ่งนับแล้วนะครับยกสองนะครับ
นี่แหละครับโอ้ ไม่ไหวจบแล้วครับ
ชนะทีเคโอนะครับ ฝ่ายน้ำเงินหมดทางสู้นะครับ
อัดยับเลยครับแบบนี้ครับ โอ้
ฝ่ายเราชนะแล้วครับ
ชนะไปยกสองครับ
ได้แชมป์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ้ต้องไปขอโทษขอโพยพรรคพวกด้วยนะครับเพื่อนฝูงเพื่อนทำอาชีพร่วมอาชีพเดียวกัน
เป็นหลานสาวนะครับลูกของน้องชายนะครับ
ก็เป็นอันว่าเพชรทวีสอทวีครับ ชนะน็อกไปยกสอง นี่คุณทว
ก็ หลานคนโตก็
ีรับไปสร้อยคอทองคำหนัก 5บาท 1 เส้น
เดชดำรงสอมหน่วยสีโชคนะครับก็ตอนนี้ก็แขวน นวมไปแล้วนะครับ
คู่ต่อไปจะพร้อมด้วยครับมนต์ดำกับนพเก้าพร้อมแล้วขึ้นเวทีเลยครับ
ขอเชิญท่านสจมอบคาดเข็มขัดให้กับ ผู้ชนะด้วยนะครับ
ท่านสจเชิญเชิญครับ
เดี๋ยวเรา
นี่คือ
คอยดูวิธี
รางวัลล้ำค่าสำหรับอาชีพนักมวยครับก็คือเข็มขัด
รับมอบเข็มขัดด้วยนะครับ นี่คือแชมป์แรกของ
ตรงนี้ครับ
เพชรทวีสอทวีนะครับ ไปชิงแชมป์มาหลายรอบนะครับแล้วก็เข้าจังหวะ ยุคโควิดนะครับก็เลย
คู่ต่อไปเตรียมตัวไว้เลยนะครับไม่เสียเวลานะครับ
ไม่ได้ชิงสักทีนะครับมาวันนี้ได้ชิงนะครับก็ชนะ
มนดำกับนพเก้านะครับ
TKO นะครับในยกที่2 นะครับ
ดาวติ๊กต็อกนะครับ มนดำ ล้านกว่าวิวนะครับ มนดำ SP ยิม
นะครับตอนนี้ท่านสจ.ขึ้นไปมอบแชมป์นะครับ
นะครับ ดาวติ๊กต็อกนะครับคนนี้
เป็นแชมป์ว่างนะครับ ของ
ออกช่อง3มาแล้วนะครับช่อง
แชมป์ภาคใต้นะครับแชมป์ว่างใน
5ช่อง7นะครับมนดำ
รุ่นน้ำหนัก
SP
27 กิโลกรัมนะครับ
นะครับ
วันนี้จะมีมวยชิงแชมป์กันหลายคู่นะครับ
ใช้เวลาไม่ถึง 2ยกนะครับ
เดี๋ยวรับแชมป์เสร็จแล้วเรา จะให้ดูหน้ากันชัดๆนะครับท่านผู้ชม
คว้าเข็มขัดไป คาด ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นคือเพชรทวี ส.ทวี ครับมาหลายเครื่องแล้วเกิน <laughs> ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยครับ
เราอยู่ด้านหลังนะครับเราไม่เห็นนะครับ
ยินดีกับเพชรชนเกด้วยนะครับ
มีคุณค่าทางจิตใจนะครับขอบคุณทั้งผู้มอบและผู้รับ
นะครับ
นะครับ
คู่ต่อไปนะครับเตรียมขึ้นเวทีเลยครับคู่ต่อไป ดาวติ๊กต็อกล้านกว่าวิวนะครับ
นี่คือได้รับแชมป์แล้วนะครับเดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับ
ชื่อช่องว่าอะไรครับ?